โอ๊กเดินเป็นแถวค่ะเกมไม่ต้องไปดันเพื่อนเดินเป็นแถว
สองฝั่งยมสามัคคี เกม ปีการศึกษา2567 ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอ การแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่ายสองฝั่งยมสามัคคีเกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านผอ.วัลลภ
ค่ะ
พิบูลกุลนะครับ
ค่ะท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา
แล้วก็ งามนะครับโดยการนำนะครับท่านผอ.ณัฐวัฒน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ และตามมาด้วยนักกีฬาของโรงเรียนวัดสงครามนะคะ
ผ่าน ครับ
ประธานได้นะลูกโบกมือทักทายได้นะคะ
ตอนนี้ขบวนที่กำลังเมฆขยายนะครับ
ค่ะ
ผ่านหน้าบ้านหนองบัวติดพินิจประชาสรรค์นะครับ
โอ้โห สวยงามมาก
ประถมนะครับ
ใช่กิฟเรียนส่งมาจากที่นี่เลย
เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงป
อนุบาลถึงป .6 ค่ะใช่ค่ะ
.6 นะครับโรงเรียน บ้านหนองตูมนะครับ
ใช่ มากเลยค่ะ
ครับดุริยางค์ของโรงเรียนวัดปงราชอุทิศนะครับ
ค่ะ มาในธีม ร่วมกันต่อต้านยาเสพติดนะคะ
ครับก็ขาวนะครับ
ตามมาด้วยดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนนะคะ สวยงามมาก แล้วก็ดุริยางค์นะคะ แล้วก็การแต่งกาย
ขาวนะครับโรงเรียนบ้านประดู่เท่านะครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าแสกขาวหรือส้มขาวนะคะ
ส้มขาวแสกขาวได้ครับ
ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
มาแล้วครับ มีดุริยางค์ตัวน้อย
และในขบวนนักกีฬานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การป้องกันการ
การต่อต้าน
ยาเสพติดในสถานศึกษาค่ะ Safe Zone No New Face เพราะค่ะ
ครับ โรงเรียนบ้าน เกาะนอกประชานุเคราะห์นะครับโดยการนำของท่านผอ.อดิวิทย์ทองรอนะครับสีประจำโรงเรียนนะครับม่วงขาวนะครับ
ค่ะ สีม่วงขาวค่ะกำลังเดินผ่านข้างหน้าหน้าท่านประธานนะคะ โอ้ได้ข่าวว่านักกีฬาเกาะนอกนี่เก่งมากเลยใช่ไหมคะ
ครับทุกชนิดกีฬานะครับ
โอ้โห มีการไปขิงใส่ครูกิฟบอกว่าผมชนะการเตะบอลโรงเรียนครูกิฟฮะบอกกันนะ
ครับก็นักกีฬานะครับและขบวนสุดท้ายปิดท้ายในปีนี้ครับโรงเรียนเจ้าภาพครับ
ค่ะมีข้าวค่ะ
มีข้าวครับมีรวงข้าวน้องๆตั่วน้อยๆนะครับประเพณีวัฒนธรรมของคนบ้านกงนะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ ต้องลอง
มาแข่งหรือมากิน
มากินค่ะ จะรอดู
กี่บาทกี่บาท
อันนี้ใช่ไหม 10
อ๋ออย่างเงี้ยนะ
นะครับกรรมการรอที่สนามแล้วนะครับประชาสัมพันธ์ถึงนักกีฬาแชร์บอล1-4นะครับหนองตูมน้ำเรื่องนะครับ
ไม่เลยครับให้เข้ารายการสถานที่ของตัวเองนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูแล้วครบทุกรายการนะครับ
สวย
ไม่ถึงเขตโทษครับ กระชากขึ้นหนึ่งจังหวะมาแล้วครับแต่งบอลของทีมหมายเลข6ให้หมายเลข1 ลูกนี้
ตามตัวหนึ่งตามตัวหนึ่ง เฮ้ยว่างตัวไหนว่างเฮ้ย
ไม่ผ่านตัวประกบครับ
ไป
มีซ้อน2หมายเลข4ซัดลูกนี้แม่
มันบวกสกอร์เพิ่มไปแล้วนะครับ2-0นะครับ
มีพื้นที่เฮ้ย
ในขณะที่
ริมเส้นเหมือนเดิม
ไม่ถึงครับ
เองสองคนนะเล่นเตะยืนริมเส้นหลบสายตาคู่ต่อสู้ มันคิดว่ามันเป็นตัวสำรองเข้าใจไหมมันจะไม่มาตี
สองลูกไม่มีปัญหาครับ
แล้วก็เปิดมาเลยริมเส้น
แก้ได้
เติ้ลเวลาจับเตะเติ้ลต้องเตะออกมาด้านข้างริมเส้นออกช่างมันไม่เป็นไร เอาเพื่อเราเพื่อเป็นแชมป์นะครับเราอยากเป็นแชมป์เราไหนๆก็มาไกลถึงขนาดนี้แล้วนะ เอาเป็นแชมป์เอาสุดท้ายแล้วใช่ไหมเด้ง หน่อยนะบูกาวช่วยกันเล่นนะไปแล้วไป
มีพื้นที่ว่างตรงกลางแล้วเลือก
เอาอยู่ ไม่ออกไม่ออก
ทางออกครับ มายืนรับแล้วโยนไกลๆลูกนี้ออกจาก
อุ้ยเอาใหม่ใหม่
ต้องรับไปก่อนของปัดข้าวครับ ดับอยู่ที่นักเตะจากทางหนองบัวครับอาศัยความสามารถเฉพาะตัวบางแล้วเตะไปทิ้งไปครับ วางไปที่เส้นประตู
โยนทิ้งเลย โอเค เก่งมากลูกไปจับมื้อแล้วไปขอบคุณโค้ชขอบคุณกรรมการลูกเก่งมากค่ะโอ้
โอ
ออกครับตามเพื่อน
วางสั่งได้เลยลูกจ้า
ตามไป ครับเพื่อนแบ็คปกติ
มาลูกไปเก็บ
เปิด ครับ และที่สนามที่2ครับ มัธยมหญิงทำการศึกษาจากทางแหลมฉลาดและน้ำเรื่องครับกำลังจะ
แม่สืบดี เอ้าเร็ว โอ้ ไปทำอะไรมาหน้าดำ
เป็นเฉย โอ้ดูมันทิ้งรอยเล็บไว้ให้ด้วย
ใช้ศอก
ใช้เล็บแอม สาวไหล
เออนะ น้ำใกล้หมดแล้ว
ก็ยังต่อเกมขึ้นมาไม่ได้ครับตอนนี้
เดี๋ยว
จะแรงเกินขึ้นก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ทั้ง4ทีมนะครับทั้ง2สนาม มาดูลูกทุ่ม หนองบัวทุ่ม หนองตูมตามเก็บยกขึ้นลูกนี้ กระแทกผู้เล่นแล้วได้ทุ่ม ยังไม่มีจังหวะจะให้เห็นครับเอาละครับหนองตูม ยังไม่มีใครบ้าง ก็ยังไม่เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองสนาม คริสติน เกือบจะสกัดออกไปก่อนครับผู้เล่นของทางหนองตูม
อ้าวออม
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลยครับที่หนึ่งครับวัดหางตลาดครับ ที่สองเท่าครับที่สองหนองบัวจิตครับที่สามวัดท่าฉนวนนะครับ หาตัวแทนมารอรับรางวัลเลยนะครับ
เรียนเชิญท่านผอ.นครเดือนโตนะครับมอบรางวัลให้ตะกร้อหน่อยครับ ตะกร้อชายประถมนะครับ
เอ๊ะ
ตอนนี้ฟุตบอลนะครับรายการฟุตบอลก็แข่งครบทุกรุ่นแล้วนะครับได้ที่1ที่2ที่3นะครับของทุกรุ่นแล้วนะครับ
โดน
วีรวิทย์บัวนะครับ
เออ
นักเรียนโรงเรียนวัดหางตลาดนะครับเดี๋ยวมาหาครูที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
ส่งไป
สนามที่1นะครับเราจะเป็นการชิงชนะเลิศนะครับ
นำเช่นกันครับ
ชุดเลย
มีลูกบอลอยู่ใน ประตูฝั่งนู้นนะครับ มากงราชยังไงลูกนี้พักอก พยายามจับบอลตั้งขึ้น ไปที่มุมตรงด้านขวา เสียเปรียบเสียเปรียบ ก่อนอกโยนแล้วลูกนี้
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ ตอนนี้วัดกงนะครับยังได้บอลอยู่ ซ้ายมือตอนนี้ลากมาหลุดข้อสองโดนจิ้มออกไปนะครับโดยจอนอก
เป็นนักตัวปล่อยไหลทิ้งเลยครับ โอ้โหลูกนี้ทุ่มสุดตัวครับให้สุดใจครับสกัดออกมาได้ครับบอลรุ่นประถมชาย 5-6 ครับในกีฬาสองพยมสามัคคีประจำปี 2567 นะ กงราชอุทิศไปได้ด้วยสกอร์1-0 ครับเดี๋ยวให้นักกีฬาที่ เสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วครับมารอมอบรับรางวัลเลยครับมารอรับมอบรางวัลที่กองบริการนะครับ ผู้บอลครับ
ประจำธงชาติประจำธงกลุ่มและประจำธงโรงเรียน นะครับที่ ด้านหลังได้เลยนะครับ มอบรางวัล แทนนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นผลการแข่งขันฟุตบอล7คนนะครับชายนะครับระดับชั้นป .5 ป .6 ครับ ชนะเลิศนะครับได้แก่ บ้านเกาะนอกครับ ที่2ครับบ้านกงลาดอุทิศครับ